ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย เปิดภาพขึ้นมาก็พ้อป่าบรอกโคลีเลยพี่น้องมื้อนี้ ป่าบรอกโคลีแล้วก็ป่าข้าวพี่น้องเอ้ย ข้างๆกันนี่เนาะ พ่อน้องเดือนหากสิออกแต่รถพี่น้องเอ้ย ป๊าดที่โท้ ป่าข้าวพี่น้อง อันนี้เป็นป่าบรอกโคลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ออกมาเฮ็ดอาราไบพี่น้อง <coughs> ออกมาเฮ็ดอาราไบมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่เจ้าเพิ่นถ่าอยู่บ่จักพี้ รถเพิ่น โอ้ ป่าข้าวพี่น้องเอ้ย สิมาเฮ็ดสวน รื้อสวนโสมนี่บ่เด้พี่น้อง สบายดี สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เห็นแสงแดดแล้วพี่น้อง แสงแดดอยู่เกาหลีเนาะ มื้อนี้ออกมาอาราไบพี่น้องเอ้ย มารื้อสวนโสม พักผ่อนจักหน่อยก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มื้อนี้ <coughs> รื้อแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ผ้าตังทางหลังพุ้นเนาะ ก่อไปเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแต่ไม้ เหลือแต่ไม้กับอัน
เหลือแต่ไม้ แล้วเบิด
บ่ ผ้าตังนั่น เหลือแต่ไม้กับอันสิรื้ออันเฟืองนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันสิได้รื้อเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นก็เมือแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง โสมสวนนี่ 3 ปีพี่น้องเอ้ย หัวยังส่ำบ่โป้มือ ไอ้ป้อจะขุดเบิ่ง
ส่ำนี่แหละ
สิประมาณโป้มือเนาะ
โสม 3 ปี
เพราะว่าสวนนั่นโสมแต่เก่านั่น ปกติพ่อน้องเดือนเข้าไปเบิ่งในคลิปเขาเจ้าเนาะพี่น้อง 6 ปีเขาเจ้าจะได้ก่นเนาะ แต่อันนี้สงสัยเพิ่นฮ้อนเงินพี่น้องเอ้ย <laughs> ขนไม้พี่น้องมื้อนี้ มื้อเช้านี่เนาะ พ่อน้องเดือนมาพี่น้องเอ้ย ขี่รถมาจากมื้อเช้านี่นะ 4 องศาพี่น้องเอ้ย ป๊าดที่โท้ จนสั่นหยอกๆพี่น้อง ความหนาวความเย็นเนาะ อันนี้หากะแดดหากะออกพี่น้องเอ้ย หากะรู้สึกเริ่มมันฮ้อนจักหน่อยเนาะ หากะกินอันขนมนมเนยก็หากะกินแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาขนมมาให้เป็นกะต่าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเมือเลย นี่แหละเนาะ เฒ่าแก่เกาหลีพี่น้องเอ้ย ออกมาเฮ็ดอันอาราบอกอาราไบกะบ่ค่อยได้หิวปานใดดอกพี่น้องเอ้ย พอได้กินเนาะ พวกอันขนมปัง พวกนมพี่น้องเอ้ย ເພິ່ນກະ ບາງຄົນເພິ່ນກະພາໄປລ້ຽງເຂົ້າເນາະ ໄປກິນເຂົ້າຢູ່ຮ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຄາດວ່າໜ້າຊິແລ້ວຕອນເຊົ້າ ກະຄືຊິໄດ້ມາກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຂົນໄມ້. ວິວພູເຂົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ສວນໂສມກໍໄຄແຕ່ສວນບໍ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ຂົນໄມ້ມັນໜັກເນາະມື້ນີ້ ຂົນສວນນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າບໍ່ທັນໄດ້ຂາດຄຳຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ນີ້ ແກ່ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຂອງກິນມາໃຫ້ເຕັມອັນຕະກ້າເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້.
ນີ້ຂອງກິນນະ ນີ້
ເອົາອັນນີ້ພ້ອມ ນີ້
ນີ້ຂອງກິນ
ເບຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ກິນເຢັນໆ ອາກາດກໍເຢັນໆແລ້ວ ບໍ່ຕ້ອງແຊ່ນ້ຳແຂງໃຫ້ຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຕ້ອງມີນ້ຳຂອງນ້ຳແຂງເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ເບຍເຢັນແລ້ວ.
ມີຂະໜົມພ້ອມ ລາວແກະໃຫ້ກິນພ້ອມເດ້. ນີ້ແຫຼະ
ແກະໃຫ້ພ້ອມ.
ລາວແກະໃຫ້ພ້ອມ ຈັກຊ່ຳໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແກະຂະໜົມໃຫ້ເນາະ ກິນແຕ່ລາວແກະນີ້ແຫຼະ. ຂະໜົມ ຂະໜົມ ອັນນີ້ເປັນນ້ຳມັນເກືອແຮ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະປອກກາເຟກໍມີ. ຂົນໄມ້ແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງນີ້. ເພິ່ນບອກວ່າເຮັດຊ້າໆ ເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າແລ້ວໄປແລ້ວເນາະ ຂົນໄມ້. ກໍຄືເພິ່ນຈ້າງເຮົາ ພໍ່ນ້ອງເດືອນມາຫຼາຍເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາສອງສາມເທື່ອແລ້ວ.
เพิ่นเคยจ้างมาอันหดน้ำมัน ปุ๋ยกะบ่กุ้มมื้อพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดอัน รื้อผ้ายางกะบ่กุ้มมื้อเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นสามสวนแล้วเบิด มื้อนี้มารื้อบัดนี้ <coughs> สิบ่กุ้มมื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย สวนมันบ่ใหญ่ปานใดคือว่าแหละพี่น้อง นี่ <laughs> เนาะทุกคน ตอนนี้กะมากินข้าวร้านอาหารพี่น้องเอ้ย ก็ <laughs> มากินข้าวตอน 11 โมงพี่น้องเอ้ย เพิ่นพามากินข้าวอยู่ในเมืองพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งกันพี่น้อง หน้าตาอาหารเกาหลีมื้อนี้ พ่อน้องเดือนสิรีวิวให้เบิ่งเลยเนาะ ร้านอาหารอยู่เกาหลีพี่น้องเอ้ย ฉิบหายแล้วพี่น้องเอ้ย ถอดเกิบอยู่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นอาหารว่างของเพิ่นพี่น้องเอ้ย หากิน
돈 벌어서 다 뭐 하냐?
อันนี้เป็นอาหารว่างพี่น้อง
หลังจากทำเงิน
ป๊าดพี่น้องเอ้ย ยังมันคือโพดจัดๆอยู่แนวนี้นี่
กินนำอากาศหนาวๆ ได้เรื่องเลย
มันแม่นอีหยังเนาะนี่ อันนี้เป็นอาหารของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เออ ข้าวบ่นี่นะ เป็นกล่องน้อยๆมานี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ต้มไส้อีหยังจักอย่างพี่น้องเอ้ย เป็นไส้อั่วเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้กะกินข้าวเรียบร้อย มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย มานั่งถ่า
ดีสองดี
อีกชั่วโมงหนึ่งจะไปเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกตอนแลงเนาะ ว่าสิรีวิวอาหารอันเกาหลีให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันอันต้มอันนั้นนะพี่น้อง คันบ้านเฮาก็ต้มจืด อันไส้อั่วเนาะ แล้วก็เนื้อหมู หูหมูอีหยังจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารสชาตินี่ ป๊าดโธ่ จืดแฮง
เขาเจ้าบ่ได้ปรุง เขาให้มาปรุงเอง
เขาเจ้าให้มาปรุงเองพี่น้องเอ้ย
แต่มันบ่มีรสดีให้ปรุง มีแต่เกลือ
มีแต่เกลือเนาะ เอาเทเกลือลงไป <laughs> กินอันกับอันหยังเกาะ ผักหยังเกาะดองหั่นนะ เข้ากันแน่พี่น้องเอ้ย อันหัวไชเท้าดองพี่น้อง จั่งได้แล้ว ไปกินร้านอาหาร ไปกินแต่เก่านั่นเพิ่นสิสั่งอันสปาเกตตี้ให้เนาะ เฒ่าแก่ผู้หนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเคยสั่งให้กินสปาเกตตี้หรือบ่ก็ข้าวผัดจั่งซี้เนาะ ไปมื้อนี้แปลกใหม่แฮงพี่น้องเอ้ย ไปมื้อนี้เนาะ กินเกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย กินเกือบบ่แล้วเนาะ มันจางแฮงพี่น้อง
ข้อยก็กินบ่แซ่บปานใด เบิดข้าวสองถ้วย
เบิดข้าวสองถ้วยกินบ่แซ่บ <laughs> เบิดคนละสองเนาะ คืออันพ่อน้องเดือนถ่ายเบิ่งพี่น้อง ข้าวจอกน้อยๆ หนึ่งเขาเจ้ากินนะ เบิ่งเขาเจ้ากินอิ่มได้จั่งใด มาพ้ออันอาหารแซ่บๆ คือบ้านเฮาก็ห่วย มันสิเบิดฮอดชามพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็นั่งถ่าเพิ่นอยู่เฮือนพี่น้อง อันจักสิได้เฮ็ดหยังอีกตอนแลงพี่น้องเอ้ย น่าสิเก็บอันโสมนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ารื้ออันกองเฟืองที่ว่าเขาเจ้าปกหน้ามันก็รื้อออกเรียบร้อยแล้วเนาะ คลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้เนาะพี่น้อง ตั้งแต่เช้าฮอดเพลพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตอยู่อันเกาหลีพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กราบสบายดี โอเค ไป